สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เราก็มาขนของนะคะ ย้ายบ้านนะคะ
หมื่นห้านะเนี่ยจอนี้
อืม ไป ขับไปค่ะ เอามอเตอร์ไซค์ออกมาหรือยังนี่
นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ อ่า ไป
แกนั่งหลังเหรอ แล้วก็ดูของไหน ของ ของเขา ค่อยไม่รู้ทางนะต้องมีคนรู้ทางบอกใครเข้ามาดูเลย
ไป เดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ตามไปนะคะ ไปแล้ว ไหนรถมอเตอร์ไซค์ล่ะ
เดินทางไปแล้วนะขบวนที่หนึ่งนะมีทั้งหมด สี่คันนะ ไม่เรารู้ทางแล้วก่อน
ไม่รู้
อ้าว ทำไมเขาไม่ให้คนรู้ทางมานั่งกับเรานะ
มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเสือรอก่อนนะ ทาคอนเด้อคอยกระเบื้องจักทางคือกันไหน รถจอดไว้นาน นั่นได้แล้ว มันจอดไว้นานนะคะ ไป ตอนนี้ก็ คุณอนุวัฒน์ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เสือนะคะแม่ดาก็รอตามนะคะรอตามหลัง เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้เส้นทาง อ๋อพอถึงหมู่บ้านจำปาดงเสือแซงเลยนะคะ ตอนนี้ พอเข้าหมู่บ้านเนาะเราก็สลอสลอนะคะ ตอนนี้เสือแซงนำหน้าแล้ว ถึงหมู่บ้านจำปาดงแล้วนะคะ ย้ายจากย้ายจากบ้าน ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ มาอยู่จำปาดงนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะถึงไหนเนาะ อ๋อเราก็มาทันอยู่ที่ไฟแดงนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายไปนะคะเราจะไปตรงไหนเนาะนะคะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง โอ้เลี้ยวซ้ายมานะคะ ไม่ได้ผ่าไฟแดงเนาะเลี้ยวซ้ายมาค่ะ ยังไม่ถึงอีกนะคะยังไม่ถึง ว้าวมีรถเก๋งคันนี้มากั้นแล้วนะคะเราจะตามไปถูกไหมคะเนี่ย แม่ดาไม่กล้าขับรถไวนะคะ เราจะไปถูกไหมนะคะตามไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้นะคะ มีรถแซงไปสองคันแล้ว แม่ดาไม่กล้าขับรถไวค่ะ โอ้ยเบรกกระทันหันเบรกกระทันหัน โอ้ย อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะคะ เบรกกระทันหันเมื่อกี้โอ้ย เกือบจะตามไม่ทันแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเบรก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  โอ้ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกนะคะ เมื่อกี้เบรกเลี้ยวขวานะคะตอนนี้เบรกเลี้ยวซ้ายนะคะ ยังไม่ถึงอีกนะคะจะเลี้ยวตรงไหนอีก โอ้ สัญลักษณ์ดอกคูณเสียงแคน ถึงแล้วนะคะ โอ้โห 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 เกือบตามไม่ทัน
ทุลักทุเลกว่าจะ
ทุลักทุเลเกือบตามไม่ทันเฮ้ยแล้วทีนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เบรกกระทันหัน ขับเร็วกลัวไม่ตามไม่ทันกลัวจะตามมาไม่ถูก พอขับมาเร็ว แล้วก็เบรกกระทันหันนะคะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
ขอให้อยู่แล้วเฮงเฮงรวยรวย
โอ้ บ้านหลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ โอ้นี่นะคะ นี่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 สัญลักษณ์นะคะต้นคูณใหญ่ๆดอกคูณบานสะพรั่งนะคะ
บ้านใหม่บ้านใหม่
เอฟ ซี นะ
โอ้โหดอก
หน้าบ้านนะคะหน้าบ้านนะคะนี่เรามาแล้วก็ มาทางมาถึงสี่แยกนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายแล้วก็มาก็ อ๋อ เหลืองอลามเต็มต้นเลยนะคะ เอฟ ซี เอ้ยต้นใหญ่มากเลยเนี่ย
วงใหญ่ยาวด้วยนะ
โอ้
ดอกใหญ่ดอกยาว
อลังการดอกคูณนะคะ นี่ อลังการมากเลย สวยสวยสวย ไปเราขนของกันเถอะ เอาอันไหนลงก่อน
ต้นอยู่ทางไหน เอาต้นไหนต้นนี้หรือต้นต้นนู้น ครับ โอ้มันดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาเท่านั้นบอก เอาของ
ก็เดี๋ยวกลับไปกินไง
เอาเอาอะไรอีก พระแล้วก็อะไรอีกข้าวสารอะไรอยู่ไหน
ตายไปบ้าน ของไปเที่ยวมาได้มา
บ้านใหม่ก็ต้องเอาข้าวสารก่อน
เออไม่เป็นไร
เอาอันนี้นะเอาเอาน้ำน้ำที่รถก็ได้น้ำที่เขาเอาเนี่ยมาก็ได้เอามาเลยอีกขวดนึง
พระนะคะ ห้องกว้างนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นห้องครัว ห้องน้ำห้องนอน
เวลายกของหนักอย่าก้มเด้อให้ใจย่อตัวเด้อ
ไม่ใช้ย่อตัวเอาบอก
มันลำไม่ดีนะสว
อ๋อ เขาจะยกลงมาก็บอกว่าอย่าอย่าอย่า
อืม
เจ้าของบ้าน
โอ้โหใหญ่มาก
น้ำน้ำ
อ่ะ
ใหญ่มาก
เดิน
โอ้ ถ้าเป็นในกรุงเทพนี่ก็เดือนละหมื่นเลย โอ้โหใหญ่
ทำปูน
ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ก่อนนะค
จำไม่ได้
อันนั้นน้ำ
จำ
ะ
แข็ง
ไม่ได้
เพราะจำไปยิบอะไรขวดแข็งเอานะไม่ใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้ไปดันไม่ใส่นะ
แข็ง แข็ง อ่ะพูดแล้วทำพูดแล้ว
มีดอกคูณพอดีด้วยเนาะ
อืม
เชิญ
คำคูณ
ไปคุณเสือ
สาธุสาธุอยู่
ดูไป
รวยรวยรวยเฮงเฮงรวย
แล้วรวยอยู่แล้วเฮง
โอเคไปได้
ได้
สาธุสาธ
อยู่เฮงเฮงเจริญเป็นบ้าน
บ้านใหม่ยิ่ง
ุ
เมีย
ใหญ่อลังการกว่าเดิม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
สวยด้วยสะอาดด้วย
เราชอบข้างหลังเนี่ยมันมี
คะ
เนี่ยเนี่ย
ที่ซักผ้า
ซักผ้าเดี๋ยวพี่เครื่องซักผ้ามาตั้งในห้อง
เออ
โอ้โ
เลยใช่
ไม่
ห
ไหม
มันเป็นลานซักล้างซักผ้าแล้วเรา
เนี่ยด้านข้างก็มีห้องอีกมีห้องน้ำ
อ๋อทางนี้ห้อง
อันนี้ห้องนอน
โอ้ห้องสองพันสองพัน้เลย
นอน ห้องนำ
สองห้องน้
โอ้ห้องนอนกว้างเลยเนาะ
ห้องนอนครับ
เออห้องน้ำมีอีก
ห้องนอน
ำไม่ได้
อันนี้ห้องน้ำ
ฮะ ห้องน้ำ
กว้างกว้าง
กว้างมากเลยนะคะโอ้ห้องน้ำกว้างมีตู้เสื้อผ้า
ห้องนอนเลย
เข้าห้องนอนใช่
โอ้โหเอ้า
เนี่ย ถ้าคนหนึ่งห้องนอนที่ไม่ได้อยู่เลยอ่ะ
จริง
เออ
เอ้ามันทะลุกันได้ไหมโอ้มันมีสองห้อง ห้องน้ำมีสองห้อง
ฮะ
ห้องน้ำติดกับห้องนอน
ร้องค่ะ
แล้วอันนี้ห้องน้ำโอ
เหรอ้ ผมเนาะ
น่าอยู่มากเลย
น่าอยู่อยู่ได้เป็นสิบคน
เพราะว่าห้องนอนมีห้องน้ำติดด้วยแล้วก็มีห้องครัวอุ้ยห้องครัวกว้างขวางมากเลย ไปขนของลงนะคะห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวห้องครัวก็มีห้องน้ำอีกนะคะมีแยกนะคะมีห้องน้ำสองห้องน้ำนะคะอุ้ยกว้างขวางมากเลย อันนี้
คุ้มคุ้มคุ้ม
เออไม่ได้มองว่าคุ้มไม่คุ้มหรอกว่าสะดวกไหมเราอยู่แบบ
มีมันมีไฟไหมอ่ะ มีไฟไหม
เราอยู่ นี่
โอ้ ไฟไฟตรงนี้
ไม่มีไฟไงเราไปจ่ายค่าไฟให้
เบอร์สี่คูบอ
แปดบาท
ที่แบบ
แปดบาท ค่าไฟเขาเดือนที่แล้วแปดบาทไม่มีคนอยู่
อ๋อค่าไฟแปดบาทมีคนอยู่
จ่ายไปแล้ว
ถ้ามีคนอยู่ก็ประมาณสิบบาท
เรื่องคนลงเป็นเรื่องปกติ
ไปตอนนี้ต้องเอาไว้ข้างหลังเอาไปไว้ตรงในครัว
เราคนเข้าห้องนอนเลยดีกว่าเนาะ
โอ้ไม่ต้องเข้าไปเช่า
เดี๋ยวเตียงมาเดี๋ยวเตียงมาก่อน
ต้องได้ซื้อสเปรย์ฉีดรถฉีดเลย
โอเคครับ
ที่กะว่าจะทำโต๊ะมุมไหนกันตรง
จะมุมโน้นอ่ะ
ตรงนี้เนาะ
เรือถึงหมอนใบ
เดี๋ยวโต๊ะมาเพราะว่ามันปลั๊กไฟอยู่ตรงโน้นไง
อืม
เราไปดูแล้วก็จัดอีกรอบนึงเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเลย
เราโต๊ะมาก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หมดเลย